เร่งแสงเร่งสียัง อ่ะ สวัสดีจ้ามินิเซเวอร์ วันนี้มินีมาเที่ยว ผีเสื้อสมุทรสุนทรภู่ค่ะ แล้วก็มีพระอภัยมณี อยู่ที่
อุทยานอ่า
อำอะไรอำบ้านกำบ้านกำอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ
อืม
บ้านกำอำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ
นั่งรถมาไกลไหมจากโรงแรม
นี่เป็น ไกลก็สี่สิบกิโลค่ะ จากโรงแรม
สี่ อืม
พลายอะไรพรามที่ระยองนะคะ
เออ
โรงแรมโกเอนเตอร์อยู่พอสมควรค่ะ เดี๋ยวมิดนี้ก็จะมา ถ่ายตรงนี้ค่ะ สัญลักษณ์ของจังหวัดระยองนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปที่สุนทรภู่
อ่าไปดูบ้านก่อนไหมพาไปดูบ้านหน่อย
ไปไปมุดก่อนมุดก่อนสุนทรภู่ก่อน
เดินไปนู่นก่อนเหรอ
อ่าไป
เนอะ ค่ะเดินนำไปเลย มีอยู่ในน้ำด้วยน่ะ ไปตรงไหน ไปข้างหน้าใช่ไหมอ่าเดินไป
ให้น้องฟ้าตกร่มก่อน
น้องฝ้ายไม่ได้มา อืม ต้องไปไหว้ก่อนป่ะแม่ตรงนู้นอ่ะ เนี่ยพาเขาไปไหว้ดิ แล้วพาเดินดูรอบๆนู่น
ดูทางนี้ก่อน
ตอนนี้ก็เดินไม่ทันแล้วนะคะท่านผู้ชม อุทยานแห่งชาติ เขาเรียกว่าอะไรอุทยานสุนทรภู่ จังหวัดระยอง ก็จะมีรูปปั้น ที่เกี่ยวกับตัวละครใน วรรณคดีเรื่อง พระอภัยมณีที่ สุนทรภู่กวีเอกของโลกเนี่ยเป็นผู้แต่งประพันธ์ขึ้นมา
อันนี้คือชีเปลือยค่ะ
อืม
ชีเปลือยค่ะ แล้วก็นี่คือ สมุทรสาคร
ฮะ
สุดสาครกับ
<laughs>
อะไรสิ
สมุทรสาครนั่นมันจังหวัดแล้ว
เออสุดสาครอะไรอ่ะ
กับ
ใช่ไหม
พระฤาษีไง
กับพระฤาษี
เขาเลี้ยงกันมา
เออ
อยู่ที่เกาะอะไร
ก็
เกาะอะไร
ก็เสม็ด
<laughs> เกาะอะไร <laughs> พระฤาษีเลี้ยงสุนทรเอสมุทรสาครมาที่เอ้ย
จำไม่ได้แล้วเกาะอะไร
สุดสาครที่เกาะไหน
เกาะจำไม่ได้
เกาะแก้วอะไร
เกาะแก้วพิสดาร
อ้าวละไม่ใช่เกาะเสม็ดละ
จ้า ไม่ใช่เกาะเสม็ดเกาะแก้วพิสดารค่ะ
อ่าโอเค
นี่นะคะ
อันนี้ทำไมเกาะเขียวอย่างเงี้ย
อืม
อืม
นี่แหละหัวอย่าออกกับงานนี่แหละ
อืมโอเคอ่ะแล้วนี่ใครล่ะ
อันนี้
สินสมุทรหรือเปล่า
เนี่ยค่ะ
เป็นลูกพระอภัยมณีกับนางผีเสื้อสมุทรไง
เป็นลูกของผีเสื้อสมุทรกับผ้าไพมณี
อ่ะแล้ว
ค่ะ
แล้วสมุทรสาครแม่อ่ะ
สมุทรสาครน่ะเป็นเป็นน้องมั้ง
<laughs>
น้องหรือเปล่า
เป็นน้องก็ชื่อสุดสาครเป็นลูกใคร
เออสุดสาคร
ลูกใคร
ลูกของพระอภัยมณี
กับใคร
กับ
กับมิตรนี
<laughs> ลูกพระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทร
ไม่ใช่ละ
กับใคร
คนนี้ใครเนี่ย คนเนี้ย
คนนี้พระอภัยมณี
ไม่ใช่แล้ว สินสมุทร
สินสมุทร
ลูกใคร
เป็นลูกของพระอภัยมณี
กับใคร
กับนางยักษ์ผีเสื้อสมุทร
อ่า แล้วคนตรงบ่อนั่นล่ะ
และ สุดสาคร
ขี่ตัวอะไรน่ะ
ตัวมังกร
ม้านิลมังกร
ม้านิลมังกรนี่พระฤาษีค่ะ
เป็นลูก เป็นลูกใคร
เป็นลูกของ
พระอภัยมณี
พระอภัยมณี
กับใคร
กับนางยักษ์สินสมุทรกับนางยักษ์ผีเสื้อสมุทร
ไม่ใช่ สุดสาครเป็นลูกของพระอภัยมณีกับนางเงือก
เออกับนางเงือก
เขามีเมียเป็นยักษ์กับเป็นเงือก
นะโอ้มีมาสองคน
เออ โอ้โห
สุดยอดเลยโอ้ย
เอฟ ซี งงหมดแล้ว ไป
อ่ะไปดู
โอ้โห เรานิทาน มิตรนีนี่เปลี่ยน เรื่องราวของกวีเอกสุนทรภู่หมดเลยอะ ประพันธ์ใหม่หมดเลย อ่ะพา เอฟ ซี ไปดู พระอภัยมณี กับเมียนะเขามีเมียสองคนนะเมียอยู่ข้างหน้านะเห็นเปล่า
อ๋อพระอภัยมณีมีเมียสองคนนะ
อ่ะกันเมียเขาอยู่ในน้ำน่ะ
อ๋อนางเงือก
เขาชอบผู้หญิงที่มากับน้ำ
อ๋อ
เออ เป็นนางเงือกกับนางยักษ์ไงอ่ะ
อ๋อ นี่ค่ะนางเงือก
อืม อ่านไหนช้าๆหน่อยอ่ะนางเงือก
นี่ค่ะ
อยู่ในร่มละกันร้อนแล้วเนี่ย
นี่ค่ะคือนางเงือก เมียของพระอภัยมณีค่ะ
นี่ใช่ไหม
เมียคนที่สองใช่ไหม
อ่า หุ่นดีเป็นแม่ใครนะเนี่ย
อ่ะ
เป็นแม่ใคร
แม่ของสมุทรสาคร
สุดสาคร
แม่ของสุดสาคร
เขามีน้ำไปไหว้นะเขาลงไปไงดูนี่น่ะ
น้ำยังไม่ขึ้น น้ำลง ก็มาทางผีเสื้อสมุทร
อ่า
ผีเสื้อสมุทร
เป็นเมียใคร
เมียของพระอภัยมณี
มีลูกชื่ออะไร
สุดสาคร
สุสาครอีก <laughs> สินสมุทร
นี่คือสินสมุทร
ผิดลูกผิดเมียเขาหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้ ย
ประพันธ์ใหม่หมดละ
ประพันธ์ใหม่พี่
โอ้
นี่ค่ะ นี่คือผีเสื้อสมุทรค่ะ
แล้วมิตรนีเหมือนใคร
ฮะ
เหมือนนางเงือกหรือเหมือนผีเสื้อสมุทร
มินผีเสื้อสมุทรค่ะ
ทำท่าให้ดูหน่อยได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่ะนะอ่ะ เออคล้ายๆอยู่นะชุดก็คล้ายๆ
ตอนนี้นะคะนี่คือ สุนทรภู่
อ่าไปไหว้ดิ อ่ะไม่แนะนำพระอภัยมณีเนี่ย
นี่ค่ะ
เขามีเมียสองคนเนี่ยเนี่ยไปแนะนำก่อนสิเนี่ยเป่า พระอภัยมณีเป่าอะไรเนี่ย
ปอปีค่ะ
ฮะ
นี่คือพระอภัยมณีค่ะ
นี่เหรอ หล่อไหม
หล่อสิไม่หล่อจะมีเมียสองคนนะ
แล้วเวลาเป่าปีแล้วเป็นไงอ่ะ
ก็เรียก
ฮะ
เรียกผีเสื้อสมุทรขึ้นมาจากน้ำ
ไม่ใช่แล้ว
ถูกไหม เรียกอะไร
เวลา <laughs> เวลาพระอภัยมณีเป่าปีแล้วเป็นไง
ฮะ อ่ะผีเสื้อสมุทรก็ขึ้นมาจากน้ำสิ
อ่ะแล้วแค่นั้นน่ะนะ
เอาก็มาพบรักกัน
เป่าเรียกเมียเราใช่เราถามเขาดิ
เออ มามาพบรักกัน
เขาเป่าแล้วหลับคนหลับเออใช่
นะ คนหลับนะอ้าวละ
เปลี่ยนประพันธ์อีกแล้ว
อันนั้นก็คือ
อ่ะ
สุนทรภู่ค่ะด้านบนค่ะด้านบน
สุนทรภู่ อ่าเนื้อเรื่องจริงๆที่ท่านสุนทรภู่แต่งไว้ไม่ใช่อย่างที่มิตรนีเล่านะครับท่านผู้ชม เอฟ ซี
อืม
อันนี้ต้องขออภัยด้วยเพราะมิตรนีเขาก็ ฟังเรื่องราวนี้มานานรู้ตัวละครรู้มั่งไม่รู้มั่งความสัมพันธ์นี้ไม่ค่อยรู้
อืม
รู้อย่างเดียวว่าตัวเองเนี่ยคล้ายผีเสื้อสมุทร
อ่ะอ่ะเอาไปทางนู้น
ถ่ายแล้วไง
เล่าประวัติหน่อยเล่าประวัติหน่อย เล่าประวัติ
ประวัติก็คือเป็นกวีเอกตั้งแต่ในยุคสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นรัชกาลที่หนึ่งถึงสาม
อืม อ่า
เป็นผู้ที่มีการ ประพันธ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นบทกลอนหรือละคร เรื่องเล่าอะไรต่างๆเนี่ย หลากหลายเรื่องมากแล้วก็ได้รับ เป็นกวีเอกของโลกด้วยนะคะ
แล้ว
เป็นกวีของโลกด้วยนะจากยูเนสโกนะ
แล้วก่อน
องค์การยูเนสโกนี่ยกย่องให้สุนทรภู่กวีของไทยเนี่ยเป็นกวีของโลก ก็มีการประพันธ์ หลากหลายเรื่องราว แต่ทำไม เรื่องนี้ ถึงได้มาอยู่ที่จังหวัดระยองเพราะว่า สุนทรภู่ได้มีการสมมุติว่าเกาะแก้วพิสดารเนี่ยอยู่ที่จังหวัดนี้ อยู่ที่จังหวัดระยองแต่จริงๆแล้ว จังหวัดระยองไม่มีนะคะเกาะแก้วพิสดารเนี่ยมีแต่เกาะเสม็ดที่มิตรนีเขาว่าไปนั่นแหละ แต่ว่าเป็นการสมมุติเรื่องราวขึ้นมาไง ก็เลยว่าแล้วอันนี้คือจำไม่แน่ใจนะว่าท่านเป็นคนระยองด้วยหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจแต่ผลงานการประพันธ์ที่โด่งดังเนี่ยมีหลากหลายเรื่องแต่เนี่ยคือเรื่องที่ดังมาก
เอาบทประพันธ์บทกลหน่อยสิ
อ่า บทประพันธ์บทกล
อย่าเชื่อใจทางอะไรสิ
ไม่ใช่บทประพันธ์บทกลอนของสุนทรภู่ที่จำได้ก็คือ
เถาวัลย์ที่เลี้ยวรถอ่ะ คืออะไร
อ่า เขาบอกว่า แม้นเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน
ที่เลี้ยวรถ คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน
เชื่อเลยว่านี่ท่านสุนทรภู่เนี่ย มีการมองขาดในเรื่องของ มนุษย์ของคนเนี่ย
อืม
มาตั้งแต่ยุคสมัยโบราณโบราณก็มีคนที่หน้าเนื้อใจเสือหน้าไหว้หลังหลอก คนที่ดูดีแต่แท้ที่จริงแล้วคดโกงเนี่ยก็มีมาตั้งแต่ในในยุคสมัยนั้นก็ได้ประพันธ์ บทกลอนเนี่ยสอนลูกหลานคนไทยเนี่ย สืบเนื่องยาวนานมากว่าหลายร้อยปีก็ยังใช้ได้อยู่จนทุกวันนี้ และก็ยังเป็นที่รู้จักกันดีในตัวละครที่ท่านได้ประพันธ์ไว้ก็ถือเป็นกวีเอกของโลกนะคะ
ค่ะ
ลำดับต่อไปเดี๋ยวมิสนีแซ่บเว่อร์จะพาไปกราบสักการะบูชาสุนทรภู่เพื่อเป็นการขอขมาท่านที่ได้มา
จุดธูปค่ะ
มาเล่าบทเรื่องราวที่มันผิดเพี้ยนไปเนาะเดี๋ยวมิสนีจะกราบขอโทษในลำดับต่อไปจ้ะ อ่า ไปดูซิธูปอ่ะมีไหม
ธูปไม่มี
เขาต้องไปซื้อตรงนู้น
ต้องไปซื้อตรงนู้นนะ
ซื้อไหม
เดี๋ยวติดตัดคลิปก่อน
อ่ะแม่เข้าไปเข้าไปยืนเข้าไปยืนเดี๋ยวหนูจะบอกว่าต้องไหว้ยังไง อ่ะประนมมือ เราไม่ต้องมีธูปก็ได้แต่เรามีใจนะ นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
ยะมะหัง
ยามหัง
ท่านสุนทรภู่
ท่านสุนทรภู่
สระนังคะโต
สารนังคโต
อิมินา
อิมินา
สกาเลนะตัง
สกาเลนะตัง
ท่านสุนทรภู่
ท่านสุนทรภู่
อภิปูชยามิ
อภิปูชยามิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
นางคำปิวภักดีงาม
นางคำปิวภักดีงาม
ขอกราบสักการะบูชา
ขอเขา
ขอกราบ
นามสกุลแม่สิ
นางคำปิวภักดีงาม
นางคำปิวภักดีงาม
ขอกราบสักการะบูชา
ขอกราบสักการะบูชา
ท่านสุนทรภู่
ท่านสุนทรภู่
ครูกวีเอกของโลก
มือกวีเอกของโลก
วันนี้
วันนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ได้ขอมา
ได้ขอมา
ถ่ายทำคลิป
ถ่ายทำคลิป
เป็นยูทูบเบอร์
เป็นยูทูบเบอร์
ช่องมิสนีแซ่บเวอร์
ช่องมิตรนีแซ่บเวอร์
ขอกราบ อ่า ขอกราบขอขมา
ขอกราบขอขมา
มาณที่นี้ด้วย
มาณที่นี้ด้วย
หากข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
กระทำอันใด
จะทำอันใด
ผิดพลาดพลั้งไป
ผิดพลาดพลั้งไป
ไม่เหมาะสมประการใด
ไม่เหมาะสมประการใด
ขอกราบสักการะบูชามาณที่นี้ด้วย
ขอกราบสักการะบูชามาณที่นี้ด้วย
แต่หากสิ่งที่ข้าพเจ้า
หากสิ่งที่ข้าพเจ้า
กระทำนั้นดีแล้ว
กระทำนั้นดีแล้ว
ขอให้บุญกุศล
ขอให้บุญกุศล
หนุนน
หนุนนำ
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
มีชีวิตที่ดียิ่งขึ้นไป
มีชีวิตที่ดียิ่งขึ้นไป
มีผู้ชมมากมาย
มีผู้ชมมากมาย
และขอฝากช่อง
ขอฝากช่อง
มิสนีแซ่บเวอร์
มินิเซเวอร์
ให้โด่งดัง
ให้โด่งดัง
สร้างรายได้
สร้างรายได้
ให้ข้าพเจ้าด้วยเทอญ
ให้ข้าพเจ้าด้วยเถิ
โอ้ยสาธุโอ้ยท่านผู้ชมมันนี่ขนลุกมาก
ด
คือเรามากันนานมากแล้วไม่มีลมเลย พอเรากล่าวจบ อันนี้เชื่อไม่เชื่อแล้วแต่เนาะแต่ว่า
ค่ะ
เป็นสัญญาณอย่างหนึ่งว่าท่านรับรู้และให้พรละ สาธุอีกรอบหนึ่ง สาธุ
สาธุ
โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะปิดคลิปไหม ปิดคลิปเลยเนาะ ไม่ไปบ้านสุนทรภู่แล้วนะ โอเค อ่ะ ฝากช่องหน่อย
มินิเซเวอร์จ้า
ขอบคุณที่รับชม
ขอบคุณที่รับชมนะคะ
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ
ฝากช่องเลยนะคะมินิเซเวอร์
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย